ต้อยติ่งประโยชน์มากกว่าคำว่าวัชพืช ไปพบกับสาระดีๆที่นำมาฝากกันเลยนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอต้อยติ่งนะครับผม ว่า สิ่งที่เราได้รู้ได้ฟังมานั้น เป็นเพียงแค่วัชพืชที่ไร้ประโยชน์ใช่หรือไม่ ครับในคลิปนี้มีคำตอบนะครับผม ครับสำหรับ สมุนไพรต้อยติ่งนะครับจัดเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่มีดอกสวยงามนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะ คุ้นตากันอยู่บ้างยิ่งในช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝนต้อยติ่งจะออกดอกเป็นสีม่วงบานสะพรั่งนะครับ เวลาผ่านไปตามเส้นทางต่างๆนะครับหรือว่าริมสระน้ำนะครับยิ่งใบสีเขียวเข้มของมันเนี่ยยิ่งช่วย ขับทำให้ดอกดูมีความโดดเด่นนะครับ หลายๆคนก็จะชอบมันในฐานะที่เป็น วัชพืชนะครับ และบางครั้งก็จะเห็นเด็กๆนะครับนำเมล็ดของต้อยติ่งมาเล่นกันนะครับเมล็ดแห้งๆนะครับ มาหยดใส่น้ำแล้วก็ ปาใส่กันก็จะแตกดังเปรี้ยนะครับนี่คือเป็นของเล่นได้ด้วยนะครับ และนอกจากนั้น ยังสามารถใช้เป็นยาสมุนไพรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สรรพคุณของต้อยติ่งนะครับ รากนะครับใช้เป็นยารักษาโรคได้นะครับเช่น ไอกรนนะครับ เป็นยาขับเลือดนะครับ รักษาโรคไต ช่วยดับพิษในร่างกาย ช่วยทำให้อาเจียนนะครับ และในส่วนของใบนะครับใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ นะครับแล้วก็ ใช้พอกแก้อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้นะครับ เมล็ดนะครับใช้พอกฝีเพื่อดูดหนองและช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับสำหรับเมล็ดของต้อยติ่งนะครับ แล้วก็ยังช่วยสมานบาดแผลได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับรากยังใช้ผสมเป็นยาแก้พิษได้ ดับพิษ เป็นยาเบื่อได้ด้วยนะครับสำหรับรากของต้อยติ่ง ครับเมื่อรู้สรรพคุณทางยาของต้อยติ่งแล้วนะครับมาดู ประโยชน์ทั่วๆไปของต้อยติ่งนะครับ ฝักนะครับใช้เป็นของเล่นเด็กนะครับโดยการ สะสมฝักแก่จัดนะครับสีน้ำตาลเข้มนิดหนึ่งหรือเกือบดำนะครับเก็บไว้ในที่แห้ง เมื่อมีโอกาสก็นำมาจุ่มน้ำ หรือบางครั้งก็ใส่น้ำลายนะครับแล้วก็โยนใส่เพื่อนๆนะครับสักพักฝักก็จะแตกตัวออกมาดังแป๊ะนะครับ พร้อมกับดีดเมล็ดออกไปโดยรอบนะครับทำให้เพื่อนตกใจหรือเจ็บๆคันๆ หรือบางครั้งก็แอบเอาไปใส่ในกระเป๋าเสื้อ หรือ กระเป๋ากางเกงนะครับ หรือคอเสื้อนะครับ ซึ่งแม้จะรู้ตัวแต่ก็มักจะเอาออกไม่ทัน ฝักก็จะแตกออกนะเป็นการเล่นสนุกสนานกัน ซึ่ง ไม่เกิดอันตรายใดๆนะครับสำหรับต้อยติ่ง ครับผมในคลิปนี้ก็เป็น สาระดีๆนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ